โอ้โหคน
กระเด็นจากรถเลย
คนออกมาเลย
อันนี้อันนี้คนนั่งข้างแน่เลยพลิก
ใช่ใช่ครับ
กระเด็นออกจากรถเลย
คนนั่งข้างครับ
อืมคนนั่งข้าง
ไม่ได้คาดเบลต์เลย
เพราะมันพลิก อืมทะลุกระจกมา
นายบอกใครรถไปส่งไปโรงพยาบาลนี่เนี่ย
ขับมายังไงอ่ะทำไมมันล้มไง
มันหลับในครับ
พี่หลับเหรอ
วูบ โอ้ ผมทำงานกลางคืนด้วยไง
อ๋อขับกลางคืนด้วย
เออ ทำงานกลางคืน ไม่ใช่
ทำงานคือขับรถ
ไม่ใช่ครับ ผมเข็นของกลางคืนตอนตี 3 อะ
อ๋อแล้วมาขับรถด้วย
ครับ
อืมแล้วแล้วปกติขับอย่างนี้บ่อยไหมครับ แล้วทำไมวันนี้มันวูบอ่ะ
มัน แต่ว่าไม่รู้เป็นไงเหมือนกันครับ เพราะว่าวูบ
อืมจะเอาของไปไหนอะครับพี่พี่ยก
เอาไปแสนตุ้งครับ
อ๋อ
อ๋อพอดี
ตอนนั้นอยู่ที่ไหน
พอดีผมนั่ง เอ่อ นั่ง นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เออ พอดีก็นั่งกันสักพักเนี่ย สักครึ่งชั่วโมงที่หน้าบ้านก็ อยู่ดี ๆ รถก็วิ่ง ไม่รู้เหมือนกัน ก็ รถมันก็วิ่งเข้ามา ผมก็เลยกระโดดเข้าไปในบ้านเลย เพราะนั่งอยู่ตรงหน้าบ้านพอดี
เหรอ เห็น
นิดเดียวเอง
เห็น เห็นเหตุการณ์เลยใช่ไหม?
เห็น เห็นอยู่ แต่ แต่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็นอะไร เห็นแต่ตอนรถวิ่งมาแล้ว
เข้ามาแล้ว
ก็เลย
อ๋อ
รีบวิ่งเข้าบ้าน
ถ้าเกิดไม่เห็นเนี่ย
แล้วก็เลยเห็นคนเจ็บ คนก็มีสติ 2 คนน่ะ ก็ไม่เจอ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นก็เรียบร้อย
อ๋อ ไม่ ๆ เห็นว่า เห็นว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วเหรอ?
ใช่ครับ เมื่อหลายปีก่อนก็เข้าหน้าบ้านตรงนู้น
อ๋อ
รอบหนึ่ง ตอนนั้นก็มีคนเสียชีวิตมั้งทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร
อ๋อ
น่าจะห้องน่าจะเสียหาย
มันเกิดเพราะอะไรอะ?
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็น เห็นถามว่าน่าจะมีความง่วงมั้ง เพราะจังหวะลงเนินมันใช้ความเร็วแหละผมว่า
อา ไม่ ๆ เส้นทางมันอันตรายไหม ถ้ามองแล้วเนี่ย เห็นว่าเกิด
ก็ไม่น่าอันตราย แต่มันใช้ความเร็วกันมากกว่าคิดว่า
อ๋อ
ถ้ามีการง่วงขึ้นมานี่ก็